ช่วงนี้มะม่วงถูกนะเจ้า สามโลร้อย สี่โลร้อยนะเจ้า แล้วแต่ว่าแก่นน้อยแก่นใหญ่เนาะ วันนี้ต้อมไปกาดมานะเจ้า หันเปิ้นตั้งขาย สามกิโลร้อยนะเจ้า แก่นใหญ่งามขนาดเลยเจ้า งามก่อ วันนี้ก็เลยจะทำข้าวเหนียวมะม่วงนะเจ้า ไปดูวิธีการทำเลยนะเจ้า
ใจ๊สารส้มแกว่งล้างยางข้าวออกนะเจ้า ข้าวจะได้งามใสดีนะเจ้า แล้วก็ซาวข้าวจนกว่าน้ำจะใส หลังจากนั้นแจ้ข้าวไว้อย่างน้อยหกชั่วโมงเจ้า
เราจะเก็บอัญชัน โอ้ย ดอกงามขนาดพอเนี้ย
สำหรับข้าวเหนียวมูนที่เราต้องการให้เป็นสีฟ้าสีม่วงนะเจ้า ใช้สีจากดอกอัญชันได้เลยเจ้า สีน้ำอัญชันปกติจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าใครแค่ได้สีม่วงก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะเจ้า แจ้ข้าวในน้ำอัญชันหกชั่วโมงนะเจ้า แต่วันนี้ต้อมแจ้มาถึงสีมันก็เลยบ่เข้มเจ้า
ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมนะเจ้า เราจะทำข้าวเหนียวมูนสีธรรมดาก่อนนะเจ้า นึ่งข้าวรอบแรก สิบ นาทีเจ้า พอครบ สิบ นาทีแล้ว เราก็จะกลับด้านข้าวนะเจ้า ปิ้นมันขึ้นมาเจ้า ปิ้นเอาตังลุ่มขึ้นมาตังบนนะเจ้า เอาตังบนลงไปตังลุ่ม แล้วเราจะนึ่งต่อแหม สิบ นาทีเจ้า ระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวนึ่งนะเจ้า
น้ำกะทิ หนึ่งร้อยกรัม น้ำเปล่า หนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายกึ่งถ้วยนะเจ้า เกลือป่น สามส่วนสี่ช้อน แล้วก็น้ำมันพืช วันนี้ต้องใช้น้ำมันมะพร้าวนะเจ้า
ใช้ไฟอ่อนนะเจ้า เคี่ยวหม้อให้ฮ้อน แต่จะไปให้เดือดเจ้า นี่นะเจ้า ครบ สิบ นาทีแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะไปโป๊ดข้าวมานะเจ้า
ข้าวฮ้อนๆเลยนะเจ้า น้ำกะทิที่เราเคี่ยวตะกี้ก็ฮ้อนนะเจ้า เอามาเทใส่แล้วก็กวนให้มันเข้ากันดีเลยเจ้า ทุกอย่างต้องฮ้อนนะเจ้า เพื่อให้ข้าวมันดูดซับเอาน้ำกะทิเข้าไปในเนื้อข้าวนะเจ้า เกลี่ยให้มันเรียบเสมอกันแล้วก็ปิดฝา สิบห้าถึงสาม นาที ระหว่างนี้เราก็มาเปิดกลสักรอบสองรอบนะเจ้า กลแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมเจ้า ข้าวเหนียวสีม่วง ข้าวเหนียวมูนสีม่วงสีฟ้าก็ทำเหมือนกั๋นนะเจ้า นึ่งข้าวสองรอบ รอบละสิบนาทีเนาะ เคี่ยวน้ำกะทิสูตรเดียวกั๋น อัตราส่วนเต้ากั๋นเลยนะเจ้า พอเข้าได้ตี้แล้วเราก็เอามามูนเหมือนกั๋นเลยเจ้า ย้ำนะเจ้า ข้าวต้องฮ้อน น้ำกะทิก็ต้องฮ้อนนะเจ้า ต้อมลืมบอกไปนะเจ้า วันนี้ต้อมนึ่งข้าวตึงหมดหนึ่งลิตรนะเจ้า เกิ่งหนึ่งเอาไปทำข้าวเหนียวสีขาว แหมเกิ่งหนึ่งเอามาทำข้าวเหนียวสีม่วงนะเจ้า สูตรน้ำกะทิสูตรนี้สำหรับข้าวเหนียวเกิ่งลิตรนะเจ้า เราจะเตรียมน้ำกะทิสำหรับราดข้าวเหนียวมูนนะเจ้า หัวกะทิสามส่วนสี่ถ้วยตวงนะเจ้า น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะเจ้า ใช้ไฟกลางเคี่ยวให้ข้นขึ้น แต่บ่ให้เดือดนะเจ้า เสร็จแล้วก็ปอกมะม่วงเลยเจ้า
ก็ได้เอามาจิ้มดูนะเจ้าว่าอันไหนเป็นอย่างใดพ่องนะเจ้า ข้าวเหนียวมูนอัญชันนะเจ้า ข้าวเหนียวมูนอัญชันที่เราแจ้น้ำอัญชันก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะนะเจ้า เวลาเราจะกินนะเจ้า เราก็โรยถั่วทองนะเจ้า แล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปเลย ข้าวตอนยังไม่ได้กินด้วยนะเจ้า มาเดี๋ยวนี้ลวดกินอันนี้เลยนะเจ้า กินมะม่วงก่อน อืม มะม่วงหวานดีขนาดเลยเจ้า หวานฉ่ำดีขนาด อืม ลำเจ้าลำ ข้าวสุกมากพอดีนะเจ้า บะเละ บะแข็ง หวาน หวานพอดีพอดีนะเจ้า บะหวานนัก อืม ลำเจ้า หน้านี้มะม่วงมันถูกเนาะ เฮาดูตั้งกินมะม่วงนะเจ้า กินแล้วก็ออกกำลังตัวนะเจ้า เพราะว่าแคลอรี่กะทิน้ำตาล ข้าวนึ่งเนี่ยเนาะ มะม่วงนี่ก็เป็นมะม่วงสุกนี่ก็น้ำตาลนักนะเจ้า กินนักก็บ่ดีนะเจ้า กินมากพอดีเนาะ กินมากคือหายอยากนะเจ้า แต่ว่าเรากินไปสักกำเดียวเราก็อยากแหมอะเนาะ หมดถ้วยเลย ก็เดี๋ยวจะห่อไปให้ไอ้แฝดกิ๋นตี้สนามฟุตบอลนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะตักไปให้แม่ย่าตวย แม่ย่ามัก หมดแล้วเจ้า <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่างใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมตวยนะเจ้า แล้วก็จะไปลืมกดกระดิ่งตวยนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปดีๆนะเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า